บ่อยครั้งที่เราเจอสัญลักษณ์แบบนี้ เพราะอะไรทำไมถึงมีสัญลักษณ์แบบนี้แจ้งเตือนที่มาตรวัดเรือนไมล์ของเรา สาเหตุหลักๆนะคะ 1 เลย แบตกุญแจรถอ่อนหรือใกล้จะหมดนะคะ 2 กุญแจรถอยู่ใกล้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง วิธีการแก้ไขนะคะ ถ้าแบตกุญแจรถอ่อนเราสามารถเข้ามาเปลี่ยนกุญแจรถได้ที่ศูนย์บริการ Honda ได้เลย หรือสามารถเปลี่ยนเองง่ายๆได้ที่บ้านได้ด้วยค่ะ 2 หลีกเลี่ยงการเก็บกุญแจรถไว้ใกล้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เช่นโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากจะรบกวนการทำงานสัญญาณกุญแจ นอกจากสาเหตุที่เดิน แจ้งเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาเราล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ จะทำได้ยาก เพราะว่า อาจจะมีการรบกวนการทำงานของสัญญาณกุญแจ ตัวนี้นะคะ เดือนแนะนำเลยหลีกเลี่ยงนะคะ กุญแจรถและโทรศัพท์มือถือของเราห่างกันสักพักค่ะ